เพื่อนๆครับลุงโย หว่านข้าว ให้ไก่ป่านะครับเพื่อนๆซึ่ง ลุงโยเนี่ยเขา จะไม่ทำร้ายสัตว์ป่านะครับไก่ป่าก็จะเข้ามานะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ เพื่อนๆครับเริ่มมาแล้วครับเพื่อนๆ เรามาชมไก่ป่าที่ลุงโย อนุรักษ์ไว้นะครับ ซึ่งลุงโยกำลังผิวปากเรียกนะครับเพื่อนๆ ผมเห็นมา3ตัวแล้วครับเพื่อนๆนี่ นั่นเจ้าตัวผู้นั่นเจ้าตัวเมียนะครับนู่นเริ่มมาแล้วครับเพื่อนๆนี่ก็เป็น กิจกรรมที่ ผมได้ ทำนะครับขอบคุณลุงโยด้วยนะครับ ที่ เก็บบรรยากาศของความเป็นธรรมชาติและก็มีความเมตตานะครับเพื่อนๆ มาแล้วครับลุงโยผิวปากเรียกนะครับ เริ่มมาจากป่าเลยนะครับเพื่อนๆนี่คือการอนุรักษ์ ไก่ป่านะครับเพื่อนๆวันนี้ นี่มาหลายตัวแล้วครับเพื่อน โอ้โห ซึ่งเป็นนี่พ่อพันธุ์ตัวใหญ่กำลังเดินขึ้นมาจาก แนว ของ บ่อน้ำซึ่งมีบ่อน้ำอยู่ข้างๆนะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้าไก่ป่าเนี่ยก็ จะกลัวคนนะครับเพื่อนๆ แต่ก็ทยอยมาแล้วนะครับเพื่อนๆวันนี้เก็บ ความเป็นธรรมชาติไก่ป่าจริงๆนะครับเพื่อนๆมาฝากเพื่อนๆนี่ครับ เขากำลังที่จะ เข้ามากันเยอะเลยนะครับ เรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับแล้วก็ ความมีเมตตาของลุงโยนะครับนี่ เจ้าไก่ป่าก็จะกำลังทยอยเข้ามานะครับ ลุงโยครับไก่ป่านี่ไก่ป่าจริงๆไหมครับ
ครับป่าจริงๆครับเขาจะตื่นคนครับตอนนี้มีคนแปลกๆเข้ามาเขาจะเงียบปกติจะเห็นเดินอยู่แถวนี้บ้างวันนี้จะไม่เห็นเลย
ครับก็เดี๋ยวเก็บบรรยากาศกันนะครับเพื่อนๆนี่คือไก่ป่าที่ลุงโยบอกว่ามี50กว่าตัวเลยนะครับเพื่อน นี่ความมีเมตตาต่อสัตว์นะครับเพื่อนๆ เราก็จะเห็นภาพที่เป็นธรรมชาตินะครับ เพื่อนๆครับด้านหลังของผม เป็นฝูงไก่ป่าประมาณ50ตัวนะครับ ซึ่งสวนลุงโยเนี่ยเลี้ยงไว้นะครับเพื่อนๆในระหว่างที่ผมถ่ายทำเนี่ยเพื่อนๆไก่ก็เริ่มทยอยเข้ามานะครับ มากินอาหารที่ลุงโยหว่านไว้นะครับ ก็คือข้าวนะครับ ช่วงเย็นๆก่อนที่เขาจะเข้านอนนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับ วันนี้ขอเก็บบรรยากาศ การอนุรักษ์พันธุ์ไก่ป่านะครับ มาฝากเพื่อนๆได้รับชม ว่าถ้าเรามีเมตตาต่อสัตว์เนี่ยครับ สัตว์ก็จะอยู่กับเรานะครับให้ความเพลิดเพลิน สวยงามนะครับ และที่สำคัญนะครับ เขาช่วยฟื้นฟูพื้นดินกับเรานะครับนี่ กำลังเริ่มทยอยมาอีกแล้วเพื่อนๆนู่น นะครับเมื่อได้เวลาแล้วนี่มาอีกแล้ว ฝูงใหญ่มากๆเลยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่มีความสุขมากๆวันนี้ได้มาเที่ยวสวนลุงโยนะครับ เรื่องของการชม สวนแล้วก็ การชมไก่ป่านะเพื่อนๆ หาชมได้ยากนะครับสำหรับไก่ป่าฝูงนี้ใหญ่มากๆเลยนะครับ เป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติอย่างแท้จริงเลยนะครับ ขอบคุณลุงโยมากๆเลยนะครับ ที่ให้เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เรามาชมนะครับ เรื่องของการ อนุรักษ์สายพันธุ์ไก่ป่านะครับ เพื่อให้เพื่อนๆนักท่องเที่ยว มาแล้วนะได้เห็นบรรยากาศของ การชมไก่ป่าในวันนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนักท่องเที่ยวนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็ได้มาสวนลุงโยและมาชมไก่ป่าจริงๆนะครับ ซึ่งอยู่ในสวนของลุงโยเกษตรผสมผสานนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ